สวัสดีเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่อง สุขภาพตา หรือเพื่อนที่สงสัยว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตา ผมนี่มีแน่นะครับผมได้รับการผ่าตัดลอกพังผืดออกจากจอประสาทตาหรือจอรับภาพหรือเรตินา เมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วตอนนี้ฟื้นฟูสายตาอยู่พักฟื้นอยู่นะฮะ ของผมจะออกแดงๆหน่อยเพราะว่าผ่าแล้วก็ แน่นอนมันก็ต้องโดนเส้นเลือดฝอยบ้างก็เป็นตาแดงไม่มีปัญหาอะไร คุณภาพของการมองเริ่มดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อยก็ยังโยเยอยู่หมอเขาบอกว่าจะเป็นเยอะหน่อยเพราะว่าทิ้งไว้นานผมทิ้งไว้ ว่าที่จริงก็ประมาณ2ปี กว่าจะตัดสินใจลอกออกเหตุที่ลอกออกเพราะว่าได้มีการวินิจฉัยอย่างละเอียดโดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า OCT นะด้านเนี้ยนะฮะเห็นไหม ที่เรียกว่า OCT OCT คืออะไร ศึกษาไว้หน่อยก็ดีบางคนเรียกว่าเอ็กซเรย์ตาอันที่จริงมันไม่ใช่แสงเอ็กซเรย์นะครับมันเป็นแสงที่มีความถี่หนึ่งแล้วก็เข้าไปสะท้อน ในเนื้อเยื่อในตา หลังจากนั้นเครื่องก็จะสร้างเป็นภาพขึ้นนะเราเคยได้ยินคำว่า CT สแกนใช่ไหม CT ก็ย่อมาจากคอมพิวเตอร์ตัว T ย่อเป็นคำย่อตัวเดียวกันคือ Tomography เรามาคุยดูเพื่อที่จะได้คุยกับหมอรู้เรื่องผมเห็นครั้งแรกภาพ OCT ของตาเนี่ยเมื่อประมาณ 20 กว่าเดือนที่แล้วเซว่า2ปีแล้วกันหมอก็ชี้ให้ดูว่าคุณเป็นโรคนี้นะแต่ผมก็ดูไม่เข้าใจหลังจากนั้น ก็ยังทิ้งไว้อยู่ทิ้งไว้เกือบๆ6เดือนนะฮะเพื่อจะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเพราะตอนนั้นยังไม่มีปัญหาอะไรมากเห็นภาพโยเยนิดหน่อยนะครับก็รอดูก่อน แล้วผมก็เริ่มศึกษา OCT เพื่อที่คราวต่อไปจะได้คุยกับแพทย์รู้เรื่องครั้งนี้ก็เหมือนกันเมื่อผมพอจะรู้เรื่องแล้วก็เลยอยากจะเอาสิ่งที่ตัวเองพอมีความรู้ เหมือนกับดูภาพเป็นเนี่ยเอามาให้เราดูให้มาดูบ้างเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อเราตรวจตาแล้ว เราจะพบว่าเราเป็นมากน้อยแค่ไหนและที่สำคัญคือเป็นโรคอะไรกันแน่เกี่ยวกับจอประสาทจอรับภาพของตาโดยใช้ภาพ OCT ดังต่อไปนี้นะครับ สิ่งที่เห็นเนี่ย คือจอประสาทตาด้านในสุดเลย แต่อันนี้เหมือนกับเรานอนหงายนะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพ ว่าผมนอนหงายถ้านอนหงายเนี่ยมันจะเข้าไปอย่างเงี้ย นะเข้าไปตรงนี้ แสงจะเข้าอย่างเงี้ย นะแล้วก็เข้าไป สกรีนด้านในสุดของลูกตาภาพที่เห็นเนี่ยเหมือนกับเราหงายดูอย่างเงี้ย นะฮะเพราะฉะนั้นด้านบนเนี่ย ด้านบนก็จะเป็น ดวงตาเราเป็นน้ำเลี้ยงลูกตาเรา นะด้านบนเนี่ยบุญลูกตา ด้านล่างนี้ก็เป็นผนังสุดท้ายของตา จุดโฟเวียนี่ว่าจุดรับภาพรับภาพชัด จุดรับภาพชัดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะมาดูว่าเครื่องนี้ มันเรียกว่าอะไรกันแน่นะครับ หน้าตาเป็นยังไง นี่คือ OTC scan ก็เครื่องมีหลากหลายชนิดนะครับ เป็นขาวดำเป็นสี นะฮะเป็น gray scale OTC ย่อมาจาก Optical Coherence Tomography Tomography คือซอยพื้นผิวเป็นชั้นๆนะซอยพื้นผิวเป็นชั้นๆ เพื่อที่จะอ่านได้ว่าแต่ละชั้นมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะนี่คือ OCT นะครับ ทีนี้เจ้า OCT เนี่ยมันตรวจง่าย นะตรวจแป๊บเดียวฮะก็จ่อตาเข้าไป เนาะเจ้าหน้าที่เทคนิคเขาก็จะสแกนภาพไปเรื่อยๆนะภาพที่เห็นเนี่ย เมื่อทำเสร็จครบถ้วนกระบวนความเขาก็จะส่งภาพเนี่ยเข้าไปในห้องแพทย์ แล้วก็เรียกเราเข้าไปคุย แพทย์ก็จะชี้ชี้ชี้นู่นชี้นั่นแล้วก็แพทย์ก็พยายามอธิบายเราก็พยายามเข้าใจแต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นัก ก็ศึกษาเพิ่มนะ OCT ก็อย่างภาพที่ให้เห็นตั้งแต่ต้นนะฮะนี่คือจุดรับภาพชัด นี่เหมือนนอนหงายนะ เหมือนนอนหงายเลยนะครับ จุดโฟเวียจะเหมือนเป็นหุบเขาลงมาอย่างงี้ ดำๆนี่คือวุ้นลูกตา ก็จะมีชื่อเรียกของชั้นต่างๆนะ ชั้นเข้มบ้าง จางบ้าง ขาวบ้างนะฮะมีชื่อเรียกต่างๆก็ไม่ต้องไปสนใจมากตอนนี้นะฮะ ผิวนอกสุดเนี่ย เป็นผิวที่สัมผัสกับวุ้น ลูกตา ถ้ามันเสื่อมมันก็จะมีผล ผมเสื่อมก็จะมีผล อันนี้คือตาปกติ ดูตรงนี้ให้ดีนะไอ้โป่งๆเนี่ย คืออุดมไปด้วยเซลล์รับแสง และ จอรับภาพมันจะเว้าลงมา เรียกว่าโฟเวีย เพื่อให้แสงตกเข้ามาตรงนี้ได้ใกล้ที่สุด ก็เลยเป็นจุดรับภาพชัด ทั้งหมดบริเวณที่เราเห็นเนี่ยทั้งจอเนี่ยเขาเรียก macula macula คืออะไร macula ก็คือจุดรับภาพชัด ไซส์ก็ประมาณสัก3มิลได้นะฮะ3มิลได้3-5มิล เป็นจุดที่อุดมไปด้วยเซลล์รับภาพ ก็เลยใช้คำว่า macula ในการที่จะอธิบายพยาธิสภาพที่เกิดขึ้นบริเวณนี้เนี่ยโดยเติมคำเข้าไปข้างหลัง เนี่ยเราว่ากันอีกทีนะครับ เป็นภาพสี ก็มี นะ โฟเวียอย่างที่เห็นนะโป่งๆตรงนี้ดูเป็นสำคัญนะ ถ้าตรงนี้โป่งๆแล้วเว้ามาเนี่ยถือว่าเป็นตาปกติ ภาพสีก็มี นี่คือโฟเวีย แล้วก็มีกระเปาะโป่งๆเนี่ย ภาพที่เห็นนี่นะฮะภาพที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ภาพเรตินา หรือจอรับภาพของเราสักทีเดียวนะไม่ใช่นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเนื้อเยื่อเราเป็นแบบไม่ใช่แต่มันเกิดจากการสร้าง ภาพขึ้นมาของเครื่องโดยใช้ ความถี่ของคลื่นเนี่ยมาตัดตัดตัดกันมันสะท้อนกันที่ว่า coherence เนี่ยฮะแล้วก็จะแสดงเป็นภาพแต่ไม่ใช่ภาพเนื้อเยื่อจริงนะครับ คนละเรื่องกัน แต่ก็ใช้สำหรับที่จะอธิบายความได้อย่างดี หมอเขาชอบดูที่จะเป็นขาวดำมากกว่าเป็นสีนะ เอาล่ะพอผมก็ไปคุยวันแรกเนี่ยผมก็เจอภาพนี้ หมอก็ขึ้นจอแล้วก็อธิบายนะว่า ฝั่งนี้คือตาที่มีปัญหา ด้านซ้ายของภาพนี้คือตาขวา ด้านขวาของภาพคือตาซ้ายเอาเป็นว่าเป็นตาดีกับตาเสียกันแล้วกัน ด้านซ้ายเนี่ยตาเสีย นะ ภาพที่จะให้ดูจริงๆก็คือภาพล่าง เปรียบเทียบกันอันนี้คือตาดีเห็นไหม มีโฟเวียมีกระเปาะรับแสงฝั่งนี้ไม่มีแล้ว โฟเวียหุบเขาหายไปแล้ว ถูก พังผืด ที่อยู่ที่วุ้นในตาเนี่ยในตามสร้างขึ้นมาเนี่ยดึงโป่งขึ้นมาเลย กระเปาะก็หายไปแล้ว แต่ว่าเซลล์รับแสงยังดีอยู่ภาษาอังกฤษเรียกว่า intact เห็นไหมฮะยังเป็นเหลืองๆใสๆเนี่ยยังใช้ได้อยู่ อันนี้ตาดีนี่ไม่ต้องพูดถึง หลังจากนั้นอีก5 เดือนครึ่ง หนาขึ้น นะฮะมาดูกระเปาะ นะฮะเริ่มยับแล้วนี่ก็ยับเห็นไหมฮะมีรอยยับ ตรงนี้ยังไม่เห็นพังผืดนะ แต่รู้ว่าหมอก็เรียกว่าเป็นเรตินาบวมแล้วล่ะอันนี้คือตาปกติมีหุบเขามีกระเปาะ ดูง่ายเลยใช่ไหมฮะ อันนี้เมื่อเดือนที่เดือนเมษายน ห่างจาก OCT แรกเลย เกือบ2 ปี ถ้าเป๊ะๆก็ 21.8 เดือน หนาเตอเลยอันนี้คือตาปกติ ปกติก็ยังปกติ มีกระเปาะ เรียบร้อย นะแต่ความหนา โอ้โหมันหนาขึ้นอย่างนี้เขาวัดตรงกลางตาตรงโฟเวียเนี่ยตาที่เป็นปกติหนา500ไมครอน คล้ายๆโอไมครอน 500 ไมครอนนะตาดีนี่อยู่ที่259เป็นสีเขียวก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ หมอเห็นภาพนี้ไม่เกิน2 นาทีหมอบอกผ่า เพราะเราจะสังเกตเห็นเนื้อเยื่อที่เรียกว่าพังผืดเรียบร้อย นี่คือพังผืด แดงๆนี่คือเนื้อเยื่อปกติของตา เรียกว่า ILM ถูกลอกไปด้วยนะครับเพราะมันติดกันช่วยไม่ได้ เปรียบเทียบให้ดู เมื่อเดือนที่0ก็คือเมื่อเกือบ2 ปีที่แล้วผ่านไป 21.8 เดือน ปี 2022 อันนี้ส่องตรงๆก็จะเห็นความหนามากขึ้นแดงแป๊ดเลยอันนี้ยังส้มๆนี่คือเดือน0นี่คือเดือน 21.8 ภาพข้างล่างสำคัญกว่า เห็นไหม หนาขึ้น นะ21 เดือน 22 เดือนผ่านไป หนาขึ้นเปิดเลย แต่ว่าเซลล์รับภาพยังใช้ได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าสกัดตรงนี้ทิ้งไปซะลอกทิ้งก็จะดีขึ้น ผมเห็นภาพยักยักยื้อๆเนี่ยเพราะว่ามันเป็น wrinkle หรือเป็นรอยผ้ายับ ในขณะที่เดือนที่0เนี่ยมีนิดเดียวมันยับมากขึ้น นั้นลอกออกไปเนี่ยมันก็ยังมีความยับอยู่ต้องปล่อยให้มันรีดตัวเองไป ก็รับได้ฮะรับได้อย่างน้อยๆก็ สาเหตุก็ถูกขจัดนี่คือความหนาที่แตกต่างหนาขึ้น หนาเตอเลย ไม่ลอกไม่ได้หมอพอลอกเหอะ เห็นไหม386 ไมโครเมตรขึ้นเป็น500เลย จ้างมาเถอะก็ลอกเอา ไหนๆก็ลอกก็ต้องลอก นะผมเป็นอะไรผมเป็นโรคอะไรผมเป็นพังผืดเกาะจอประสาทตา อันนี้เป็นภาพชาวบ้านนะเอามาจากอินเทอร์เน็ตเพื่อให้เห็นว่าพังผืดอยู่ตรงเนี้ยขาวๆเนี่ย แล้วมันก็ดึง fovea จากหลุมกลายเป็นภูเขาขึ้นมานะ โรคที่ผมเป็นเรียกว่าโรค ERM หรือ Epiretinal Membrane เป็นเนื้อเยื่อที่อยู่เหนือ retinal อีกทีเลย epi นะฮะ epiretinal membrane ถ้าปล่อยไปเป็นยังไง ผมเป็นแบบนี้คล้ายๆกันแต่ผมย่นกว่าเขานะ ย่นกว่าเขาถ้าปล่อยไปก็อาจจะมีซิสเข้าไปเกาะอันนี้เป็นน้ำก็มาจากวุ้นในตาเนี่ยหรือบางครั้งก็มาจากเส้นเลือด แล้วก็โฟเวียก็โป่งขึ้นอันนี้เป็น CMO ผมไม่ได้เป็นถ้าส่องตรงๆในตาก็จะเห็น ชัดเลยคนที่เป็นโรคนี้ของผมไม่ชัด ทิ้งไว้เรื่อยๆอาจจะมีรูเกิดขึ้นเรียกว่า macula จำ macula ได้ใช่ไหมบริเวณรับภาพชัดนะฮะ โฟเวีย พังพินาศหมด นอกจากภาพโยเยเรายังเห็นจุดดำด้วย แล้วก็โรคอื่นๆเกี่ยวกับจอรับภาพมันก็เล่นงานโฟเวียนะ ก็มีชื่อโรค มีชื่อพยาธิสภาพ เต็มไปหมด ก็ลองเข้าไปหาดูก็แล้วกันนะหาไม่ยาก ถ้าเราใช้ตารางที่เรียกว่า ตารางไขว้กันเรียกว่า Amsler Grid ดูเนี่ยของผมจะไม่เป็นประมาณนี้แต่ผมเป็นตรงกลาง เนี่ยบางคนเป็นรู บางคนเป็นรูดูภาพปกติ ถ้าเป็นรูก็แบบนี้เลย macular hole จบข่าวเลยรักษายาก <laughs> ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่จะรักษาเรื่องพวกนี้ ก็อย่างน้อยๆเราก็มีความรู้แล้วว่าผมเนี่ยเป็นไม่เยอะผมเป็น อันนี้คือเรตินาปกติ สิ่งที่ให้ดูนี่ก็คืออยากจะให้ดูว่าเอ๊ะถ้าเรา อยากจะศึกษาเพิ่มเติมเนี่ย เราศึกษาที่ไหนผมก็มีลิงก์ไว้ให้จริงก็พิมพ์คำว่า Optical Coherence Tomography หรือ OCT ลงไป ก็จะเห็นผมก็เอามาจากเว็บไซต์นี้ข้างล่างนี้ นะฮะ I อะไรเนี่ย Eyes on Eye นะก็จะมีภาพให้เห็นเยอะแยะเดี๋ยวให้ดูว่า ผมก็เข้าไปดูคร่าวๆมาก็จะหน้าตาจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือในเว็บนี้ก็จะเห็นตั้งแต่ภาพ มีเต็มเลยฮะอันนี้น่าสนใจนะฮะนี่คือปกติของ ชายหนุ่มคนหนึ่งอายุ27 ปี เห็นหุบเขาใช่ไหมเห็นกระเปาะใช่ไหมอันนี้โฟเวียปกติ อันนี้เริ่มเป็นมากขึ้นละ อันนี้ภาพนี้ดีก็จะเห็น vitreous นี่แปลว่าวุ้น เห็นเส้นนี้ไหมขาวๆเนี่ย หรือมองเห็นว่า อันนี้ก็คือจุดแบ่งระหว่าง มันเริ่มละมันเริ่มดึงละแล้วก็ดึงลังขึ้นเลย อันนี้แหละฮะจะกลายเป็นพังผืดภายภาคหน้า ดึงแหลกเลยฮะ fovea หายไปละดูไม่ออกเลยอะไรคือ fovea อะไรคือ retina ปกติแล้วถ้าหลุดหายไปเลยก็มันดึงลังอ่ะมันดึงลังซ้ายขวาไม่เท่ากันก็จะเป็นรู ก็เรียกว่า macular hole ภาพก็จะเป็นดำๆเนี่ยอันนี้ก็จะมี cystic โผล่เข้าไปมีซิสเกาะเข้าไปด้วย บางทีก็ฉีกเข้าไปเลย แต่อันนี้ถือว่ารับภาพปกติอยู่นะ แต่จะโยเยอันนี้เรียกว่า hole ปลอม pseudo hole เพราะมันไปไม่สุดไม่ถึงเซลล์รับภาพ นี่คือสิ่งที่ผมเป็น บวมเลย และนี่คือ ERM นี่คือเนื้อเยื่อ พังผืดก็ลอกออกไปซะ อันนี้มี ERM แล้วแถมยับยับผมจะเป็นภาพนี้มากกว่า ถ้าปล่อยไว้เรื่อยๆ ก็พังขึ้นเรื่อยๆนะฮะในเว็บไซต์นี้ก็จะเห็นความพังของมัน แล้วก็รักษายาก กลับไปก็ไม่เหมือนเดิมของผมยังรักษาง่ายกว่า โอกาสกลับไป 70-80% เหมือนเดิมแต่ไม่ 100% เพราะมันพังไปบ้างละ ประมาณนี้นะ ก็ฉายให้ดูภาพกันไป ผมเองก็ 21.8 เดือนผ่านไปก็หน้าตาแบบนี้ ก็จำเป็นที่จะต้อง จัดการมันซะ ก่อนที่มันจะมี ปัญหามากแล้วก็รักษาก็ไม่หาย ศึกษาไว้หน่อยก็ดีนะครับ ในเรื่องพวกนี้เพราะเราเหมือนกับหมอเวลาเขาชี้ภาพเอ็กซเรย์ให้เราตอนเรียนกระดูกเนี่ยอันนั้นยังดูง่ายมันดูยากเพราะฉะนั้นก็ศึกษาไว้หน่อยอย่าลืมนะ OCT ขอหมอปริ้นได้นะฮะผมก็บอกหมอปริ้นหน่อยผมเก็บไว้เป็นที่ระลึก <laughs> ผมเก็บไว้หมดนะฮะแล้วก็มาเก็บไว้เผื่อสามารถให้ความรู้ในฐานะคนธรรมดาที่อ่าน OCT ง่ายๆเพื่อเอาไว้คุยกับแพทย์แพทย์เขาก็จะได้อธิบายได้ง่ายขึ้นเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายในการตัดสินใจที่จะรักษาอย่างไร หายเร็ว หายช้า จะได้ไม่ต้องโทษหมอว่าเฮ้ยอะไรวะไม่เห็นพูดไม่เห็นรู้เรื่องเพราะมันเข้าใจยากหมอก็เลยผ่านๆบอกอันนี้ผมจัดการให้แต่ตอนนี้เรารู้ละ ขอให้มีความสุขกับ สุขภาพนะครับ แต่ OCT ไม่ใช่โรคนะเวลาเราดู OCT เราไม่ใช่เป็นโรคหรอก มันเป็นพยาธิสภาพผมไม่ได้เป็นโรคผมแค่มีพังผืดไปติด ลอกแล้ว และกำลังจะหายเพราะดูจาก OCT แล้วผมเป็นไม่เยอะ รักษาสุขภาพครับ มีความสุขกับชีวิตนะครับ สวัสดีครับ